มาแล้วครับ
เอานึกว่าไปจริง ไม่ได้ดูลายด้วย
มาแล้วครับ พี่โยขึ้นอีกได้ป่ะพี่ โอ้ย ถ่ายที่พื้นอะ
มาเลยก้มต่ำมาเลยครับก้มต่ำสิครับก้มต่ำ
ไฟแดงอ่ะไฟแดงไม่มาเหรอถามหน่อยบอกไฟแดงจอดทิ้งงั้นเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ต่อซ้ายมาอย่าไปขวาก้อนหินก้อนใหญ่บอลรีบหักเลยนะ
นั่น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  เขาได้เปิดวอลไหมเนี่ยอยากลองไงอยากลองความสูง เทคเลยเทคเลย
ป้ายแดงป้ายแดงว่าไงป้ายแดงพร้อมยัง
บอกให้เทค
พี่บอลถอยตรงอ่ะตรงแล้วดิ้งมาเลย
ต้อง
พระแม่งกระเด็นเลย
ดิ้งตรงมาเลย
<laughs> ถอยอีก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  เปิด traction ไปเลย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 
อย่าเบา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 
โอ้โห
มันล็อกตัดเลย
ออกขวาดำน้ำไหมคันดำอ่ะ
เอาละ
คันเดียวกล้องกี่ตัวเนี่ยคันนี้เนี่ย นี่มันรถช่างภาพด้วย
บอกให้บอกวอหน่อยบอกจอดหน่อยขอเก็บภาพหน่อยให้มันจอดน้ำเข้ารถ
นี่ออกขวาด้วยไงล่ะ <laughs> เดี๋ยว ใส่เกียร์5ขึ้นเลย คันนี้มี อีล็อกนะ e-locker นะครับ ขึ้นนิ่มๆขึ้นให้เด็กมันดู นิ่มๆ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 
เมื่อกี้พี่เขาปั่นอะไรกันอ่ะพี่
นิ่มนิ่มนิ่ม
เขาเล่นอะไรกันอ่ะเมื่อกี้
นิ่ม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  ตอนนี้คาริเบียนผมขึ้นไปแล้วนะเรียบร้อย มาแบบง่ายๆนะชิวๆรอคันที่2นะผมมาคันแรกเลยนะตอนนี้ ให้ผมมาเปิด ลายเปิดทางนะฮะมาคันแรกเลยนำมาก่อนเลยนะ คันที่2กำลังข้ามมานะตอนนี้อยู่ที่
มาเลยครับ
คลอง11ครับ คลอง11นะ กำลังมากันนะครับข้ามคลองยาวมาแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังเดินไป
มาเลยนะอันที่2สตาร์ด้านะสตาร์ด้า มาเลยมาเลย มาเลย ไม่รู้มั่วมาเลย <laughs> พอดีเมื่อกี้ผมรอคนบอกไลน์นะแล้วไม่มีใครมาผมก็เลยปั่นขึ้นมาเลยนะ มาแบบชิวๆนะดูแล้วมันดูชันน่ากลัวแต่ พอขึ้นมาจริงมันขึ้นกลับมาขึ้นได้ง่ายเลยก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน หลบรถหน่อยครับพี่เดี๋ยวต้องเทค สตาร์ด้า ระวังครับพี่ระวังครับ มาเลยมาเลย เดาแล้วครับ มาเลยพี่เดามาแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็พ้นมา
สิพ้นบ่ล่ะ สิพ้นไหมล่ะ
มาเลยมาเลย ต้องเทคนะลดน้ำหนักเยอะนะ มาติดซ้ายมาหน่อยพี่ มาติดซ้ายหน่อย
เดินมาเบาๆพี่เดินเบาๆมาเลย
นั่นแหละนั่นแหละมาเลย
เดินมาเบาๆเลยพี่
มาเลยมาเลย
พี่สบายอยู่แล้วมา
ทำไมล้อขวาไม่ปั่นเลยอ่ะ เทครอบที่3นะครับสตาร์ด้า มา ไปอีก มันเด้าแป๊บหนึ่งแล้วมันก็พ้นนี่ รีโวครับ พี่ถอยตั้งลำก่อนครับพี่
ไหมพี่ พี่โก้ไหวไหม
ไหวเปิด diff lock ถอยตั้งลำแล้วก็ขึ้นตรงๆแล้วค่อยมาเบี่ยงซ้ายข้างบนครับ รีโวเดิมๆยาง AT
ซ้ายซ้าย
ไม่ยก มี diff lock
ยาวเลยยาวเลยตรงมา ยาวยาว
เดินเบามาได้เลยพี่
มาดิดมา
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย ดิดมาแบบเมื่อกี้เนี่ยนุ่มๆอ่ะ
ไม่โกงขึ้นเลยนะ
มาเลยครับผม ระวังนะครับพี่ <laughs> เดี๋ยวแต่รถมันมาเรื่อยๆแล้วเดินเบา
หัวห้อยลิ้นไว้ให้ป่ะ
โอเค นั่นแหละ
พี่เปิดดิฟแล้วเหรอ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะครบหมดเลย
มาหลงเรื่องหมดเลย
ตรงมาก่อนเลยครับตรงมาก่อนเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
ซ้ายนิดนึง โอเค เดิมๆบันไดแรกมาแล้ว2แผล
เยี่ยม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 
เนียนเนียนเนียนเดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปเลย ขึ้นมาเลยพี่
น้องสายเพื่อนเป็นเพื่อนเลยเว้ย
ไม่มีแอร์
ครับเมียผมไปบอกทางแล้ว
ไฮลักไทเกอร์มาเลยครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ยโคตรเสียวอ่ะ
โอ้ยังเหลือเยอะพี่สูงรถพี่สูงเยอะเลย
เออรถพี่สูง
จริงเหรอ
พี่มีรถสวนคันหนึ่ง
กูไม่โหดเลยใช่ไหม
ยิ่งรถไอ้ซอฟแบบเหินเลยอ่ะกระดึ้ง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 อย่างนี้เลยอ่ะ
พี่ขยับรถให้หน่อยมีรถสวนคันนึง
สวน มาแล้วเหรอ
ไม่รู้คันหน้าวอลมา ตรงมาเลย
คันหนึ่งนะครับเพียบเลยครับ พี่โยพี่รถสวนเต็มเลยครับประมาณ 4-5 คันครับ เขารถเราปิดอยู่
บอกรถที่สวนก่อนว่าของเรา10 คัน ตรงเลยตรงเลยปัด ถอยแล้วก็เทคนิดนึงพี่ถอยแล้วเทคนิดนึงครับมาเลย อีกนิด มันจะเด้าอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะพ้นพี่ มันเด้าอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ้นมาเลย ไปไปไปพ้นครับ ไปเลยพี่เดินมาเลยครับ
คันนะครับ4 คันนะครับผม
ถอยนิดนึงพี่
บอกเขาบอกว่าให้ต้องให้รถ
ถอยอีกนิดนึงพี่
ก่อนพี่ติดอยู่ที่น้ำ
อีกนิดนึง
พอไหม
โอเคพอไปเลยครับเทคเลยครับ เทคมาเลย
เข้าไปได้เลยป่ะพี่
ดันต่อเลย
Traction เปิด traction
ดันต่อเลยดันต่อเลย
Control action action พร้อม
ยางเมกาครับวีโก้ยางเมกา นิ่ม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 คูเปอร์ มาครับอีกคันหนึ่ง รถช่างครับรถช่าง กด e ล็อกเกอร์มาตั้งแต่กรุงเทพแล้วครับ มาเลยครับข้างบนถ่ายอยู่
ใช้วสอง พี่ต่อ โอเคครับผมเดี๋ยวจะสลับหลบทางให้ครับ
3,000 ออโต้มี e-lock ครับเนียนๆครับ 3,000 ออโต้ครับ no e-lock ครับ ดิบ
กันชนหน้าแล้วหน่อยพี่
ว่าไงครับท่านผู้นำ
อ้วนบาดมือแล้วน่ะ คัตเตอร์ไม่ได้เอามา
ไหนดูสภาพรถท่านผู้นำหน่อยเป็นไรครับ
ไม่มีของแล้วเห้า ไม่มีของแล้วเห้าครับท่านผู้นำ
บอกแล้วแต่งไว้คุยลุยรถเพื่อน
มีพี่อยู่หลังรถมีค่ะ
แอวลันปักเลยเมื่อกี้
อยู่หลังรถเลยพี่น้ำเปล่า
<laughs> ตอนนี้ผมก็มาจอดอยู่ที่คลองไซคู่แล้วเรียบร้อยนะฮะ โดยที่มาคันแรกนะมาคนเดียวเลย คนอื่นกำลังตามมานะครับเพราะว่า ตอนนี้ควบ2คลองพร้อมกันนะนี่ครับ ขึ้นไปจอดข้างบนเรียบร้อยนะโดยที่ไม่ต้องมีใครคอยบอกลายเลยมาคนเดียวเลยครับ คาริเบียนข้อดีของมันคือ ตัว ช่วงมันสั้นนะฮะแล้วก็หน้า ตัวคานมันแคบนะ มันก็สามารถไต่หินเนี่ย ตามช่องเล็กๆอย่างที่เห็นเนี่ยเล็กๆแคบๆเนี่ยมันไต่มันได้เรื่อยๆนะ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็จะเหนื่อยหน่อยนึงนะ นี่นะก็ผมไต่นะครับมาเรียบร้อยนะข้ามคลองเรียบร้อยกลับรถรอคนอื่นเรียบร้อยเลยนะจอดอยู่ข้างบนจะสวยหล่อๆนะครับคันเดียวเลย ข้างหลังกำลังตามมานะทั้งมี diff lock แล้วก็ไม่มี diff lock ก็กำลังตามมานะเป็นรถใหญ่นะ ทางดำเราไม่สู้นะ มาในป่า ไปเท่ๆชิวๆครับง่ายๆนะ มาถึงไซคู่นะฮะรถผมไม่มี e-lock นะครับไม่มี air lock ไม่มี diff lock นะยาง30 นิ้ว นะครับแหนบใต้เพลานะครับ ไม่ได้ winch สักครั้งนะครับไม่ได้ winch สักครั้งเดียวเลยไม่เคยใช้ winch เลยตั้งแต่เข้ามานะในหุบกระหังครั้งนี้นะ มาถึงตรงนี้ไม่เคยใช้ winch เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็กลับไปก็พูดได้แล้วนะฮะ สามารถคุยได้สบายๆนะว่ามาได้สบายเลย โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนสักครู่นะแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวถ้ามีจุดไหนที่น่าติดตามชมเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูต่อนะครับ